สวัสดีครับท่านผู้ชมผมคือสุดหล่อแบกือคือเมื่อวานนี้ ก็ได้ปล่อยเพลงไปแล้วแต่มื้อนี้แหละปล่อยเพลงแต่อัดน่าจะปล่อยคลิปมื้ออื่นคือวันนี้ จะมาวันเกิดลูกชายล่านั่นก็คือวันด้าท่านผู้ชมปกติวันด้าเกิดวันที่28เดือน 7 2021 แต่ตอนนี้วันที่ 28 นะผมคาคอนเสิร์ตอยู่นครหลวงเวียงจันทร์ ผมมาไม่ทันก็เลย ว่าจะจัดที่ 29 แต่ก็ทีมงานมาไม่ครบโสภณาเทเทอร์มาไม่ครบก็ไม่เลยไม่อยากจัดกลัวไม่ได้เงินผูกแขน ตอนนี้ก็เลย มาจัดวันนี้วันที่ 31ก็มาจัดวันที่ 31จัดย้อนหลังให้ลูกชาย ลูกชายเดียวก็จัดอลังการเนี่ยนะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ มาจัดที่ โรงแรมแกนที่โรงแรมหรูที่สุดในปากเซนั่นแหละก็ตามภาษา ยูทูบเบอร์นะ ดนๆปีหนึ่งมีเทือหนึ่งก็จะจัดแบบอลังการให้เลยเอาออกมาก่อน นี่ไงตอนนี้ผมก็มาฮอดแล้วโรงแรมนี่แต่ ลูกชายผมมันก็ลงไปแล้วอ้าวลืมกระแจรถ แต่นิต้าวันด้าก็ลงไปร้านก่อนแล้วท่านผู้ชม แต่ผมมาตำหลัง เอากระแจรถก่อน นี่ไง นี่ไง นี่ไงโรงแรมแกน จัดอยู่โรงแรมนะ วันนี้ก็มีพ่อเฒ่านิตามาด้วยนี่คือรถพ่อตาผมเองแล้วก็ทีมงานโสภนอกโสภณามาครบแก๊งนะ เห็นไหม เดี๋ยวลงไปก่อนนะผู้ชมเดี๋ยวเจอกันอยู่หลุมบรรยากาศอยู่หลุมก็เป็นวันเกิดเด็กนะก็จะไม่มีเหล้าเบียร์อย่างไรหรอก อู้โรงแรมหรูมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ คือโรงแรมนะ โรงแรมแกนเห็นไหม ปกติผมก็เคยมานอนอยู่นี่นะเอาผู้สาวมาเซิงกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ไม่รู้นะถ่ายไปว่าเห็นเขาเซิงกันอยู่ระเบียง นี่ไงบรรยากาศมันเป็นร้านอยู่หลุมแล้วก็ข้างขัวถ้าคนไทยมาเที่ยวเสนอมาพักอยู่นี่นะท่านผู้ชมบรรยากาศดีติดริมโขงเดี๋ยวผมจะลงไปก่อนท่านผู้ชมลงไปหาลูกชายผมก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะ วันนี้ก็วันเกิดวันด้านะคะ เราก็จะมาเป่าเค้กค่ะ
ใช่
วันด้าเป่าไม่เป็น หนูก็เลยจะเป่าให้
ไป ลงไปลุม
ไปค่ะ
บรรยากาศก็เงียบๆนะท่านผู้ชม
บรรยากาศก็ชมวิววิววาด
เราใช้น้องชายจะ
อยู่นั้นค่ะ
ใช้น้องชาย
อยู่ลุม
เจ๊มันด่า
เฮ้ยถ่ายหูไปเนี่ย
ไปลงไปลุมไปลุม
ฮะ
นี่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้ก็คือเค้กกูเยนดิโลเซ่คนที่ร้องเพลงกับผมซื้อมาให้นะเห็นไหมนี่ วันด้า
หนึ่ง
จริงๆมีตะกบทีมงานก็มาครบแล้วตอนนี้ ยืมอะไรกับเขาก่อน กับไฟ หมอนพัดลมกับบาทหนึ่งหมอนพัดลมกับบาทหนึ่ง มา กาไฟเดี๋ยวยืมกาไฟเนี่ย ยืมกาไฟเนี่ยบาทหนึ่ง
ตบมือเนี่ย
บูจักสำนักนี่
บ่จักอีหยังนั่นนี่ ตบมือเนี่ย
ใช่เจ้า คือบ่มีลูกจักเถื่อเมียก็7-8เมียเลย ลูกบ่ทันมีหรือว่ามีแล้วบ่ออกชื่อบ่ ฮะ อิหยังเด้ข่อยก็มีผู้หนึ่งเด้
เอาแม่นบ่
ข่อยก็มีผู้หนึ่งเด้
เด้ขอขั้วข่อย
โอ้
นี่ขอขั้วข่อย4 คน
โอ้ตบมือเลย
เออตัวมือน่ะใช่แหละเอาขอหน่อยเขาก่อนกาไฟ
มือแล้ว
รู้แล้วมันเกิดไว้
เนี่ย
ก็ต้องให้ลูกถือตัว
มันสิถือจังไดนี่มันกระตกแต่ว่า
ตบมือเนี่ย
มันถือจังไดเนาะ
โอ้แม่วัตเตอร์ลอยด้วยเขาจะมางานดอกวะนี่
หล่อ หล่อแท้มันเป็น character เนาะ
บอมันสุภาพมันสุภาพ
มันเป็น character ดิ
อย่าห้อยดิ
เออสิไปใส่ฮูดใส่ฮีทมันสิไปคือบ่
ลูก มันย่ำหนาวเลย ลูกเพิ่นอยู่บริคำใส่พุ่น
เออ ฮะอยู่บริคำใส่ลูกเพิ่น อันนั้นลูกเมียติดดิ
ไอ้ลูกบริคำใส่
ลูกเมียติดอันนั้น
ขอบใจหลายๆเด้อจัดวันเกิดให้วันนี้โอ้รู้สึกดีใจหลายวันนี้
เอาวันเกิดจะบ่
แม่นแล้ว
เอามาห้องเพลงให้วันด้าเอา
ตบมือเนี่ย เอาเขาบ่ได้เปิดบ่
มีเพลงบ่เออบ่เปิดก็บ่เปิดก็ได้ห้องเอาก็ได้ห้องเอาก็ได้เอามา เอาห้องเอาห้อง มาตามา Happy birthday ตบมือตบมือตบมือ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เออเออ Happy birthday to you เอ้าเอ้า
แบบบอสน
เอ้าเอ้า
Happy
เป่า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  เป่า
เป่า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 
เป่าเป่าไว้
เป่า
ฟูฟู ฟู
อันนั้นจอนพ่อนะมึง
ฟู
เป่าลูกเป่า
เอาเต่าเป่าแทนมา
เป่า
เอาทางนี้
เอาติ
เป่า
ไปได้น้ำลายหกเด้
เป่า
เป่า
ฟู ฟู
เอาอย่า
ฟูเอาได้แล้ว
โอเคโอเคโอ้
เอาจะมาตะกบเอา
ทีนี้
เป่าคือไฟเป่า
ไอ้ว่าจะขอวันเกิด
เฮ้ยยิบแล้วเนาะตอนนี้ โอ้ยิบ เอานั่งซุ่มแซว
บ้าพี่ตัวนี้พี่นะ
เอานั่งโต๊ะไฟโต๊ะมันเอาไปเนาะ มีแต่วันด้าเอาเค้กป้อนเนาะ
ดีๆจับดีๆจับมา
เอามักตะกบบ่เอา
แค่นั้นกันเด้อ
มักตะเค้กมักตะเค้กพอละมักตะกบ
จะเจ็บจะไข่ได้จะ
มันกินได้บ่ละขนมน่ะ
แม่นอันนี้ได้
เป็นก้นสอเด้อ
เอาตอนนี้ก็ฮอดเวลาผู้ใหญ่เนาะเอาเค้กเค้กเค้กไผสิกินเอา
โอ้ขนุกข่อยนี่ผูแค่นั้นสิบุนี่
ฮะ
รีบ
อยู่ในเค้ก
ไปหาแม่ไหม
โอ้เบิ่งอ่ะปุ่มลูกเนี่ย
อ้าว
ผูกแขนเด้อ
อุ้มลูกน้อยตามมันบ่เรื่องนะนี่ มันบ่เรื่องผูกแขนนี่แม่เฒ่าแม่เฒ่าผูกแขนให้
ที่ดอนบน
มาจะศีรษะ
มาเอา
ไอ้หนุ่มเหย
กำลังเคยจัดวันเกิดแต่เกิดมากำลังเคยมีวันเกิด
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
มัน <laughs> ขาดไปแล้วนี่
ผูกแขนบัน ให้ในให้ทุก
เด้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 
เด้อเก่งเก่งได้เด้อ
เด้
อ้าวเฮ็ดเก่งเก่งได้เป็นคำหูผู้ดีบ่ให้บ่ท้อแม่เด้อบ่ดื้อเด้อเด้อ
เอา
เด้อย้ายไว้เด้อ สอจะส้มพ่อแม่นะ
เสียดายเนาะมื้อนี้ แม่อีกผู้หนึงบ่ได้มา ข้าวเวียกเพิ่นว่า
พูดพ่อแม่
ข้าวเวียก
ที่บอกมาเนี่ยก็ความจริงทั้งนั้นเนาะ
นางสั่งด้วยนะพี่แจ็คอาหาร แป๊บเดียวเราอยู่นี่ อ้าว
มาผูกแขน
ไปหน่อยนี่อวยนี้เด้อบัลล่า
ดีกว่าค่ะดีกว่า
อยากอวยนี้แล้วนี่
เบิ่งหันลูก
บ่เรื่อง
เด้อ
บ่เรื่องแขน
โอ้ยโอ้ยแพง
ไม่เรื่องบ่บ่เรื่องบ่ บ่เรื่องฝ่ายบ่เรื่องฝ่าย
ทางนี้ลึกเด้อ
บ่เรื่องฝ่าย
ไปเจอกันอยู่หานเด้อ
เอามีเจอกันอีกบ่นี่
อ้าว
อ้าวรุดแหละผูกไหม
เอาพี่มาฟังพี่ว่าพี่
ทางนี้บ่ลึงนะทางนี้
เอาอีหยังอีหยังอีหยัง
ฝ่ายทางนี้ลึก
อ๋อ
นี่ก็ได้นี่มีกระเป๋าอยู่
อีหยังมันงง มันว่าอีหยังมาผูกแขนกูอีหยังมันสิวะ อยู่ๆก็มาผูกแขน เกิดมาบ่เคย บ่เคยมีวันเกิดเด้ บ่เคยมีวันเกิดจักเทื่อ
หมวยให้กับแต่ปีนึง <laughs> สิมามีวันเกิด
บ่เคยมีวันเกิด
แบบหนามันอยู่ยี่ให้ตอนนี้
นี่มาเอาก้อนใหญ่นี่มา
มา
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่นัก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 
บ่อยฉีแขน โอเคโอเค
อีหยังแหละ โอ้ยรวยเลยเนาะบรรดาเนาะ
บ่ไรหรอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนาะ
เอา
เออ
กวางเงินมายืนให้พอมันซะ มันบ่เรื่องมันบ่เรื่องในแขน
บ่ลึง
บ่เรื่องแขนเอา โอ้ยเงินบาทมาเงินบาทพี่เงินบาท เงินบาท เอาก้อนใหญ่
ก่อนใหญ่คือทีม
เดี๋ยวพอถือไว้ให้เด้อก่อนใหญ่เด้อ
โอ้ย
ก่อนใหญ่ก่อนใหญ่
โอ้ย
อันนั้นลูกติดมาส่งเสริมบันได โอ้ มันบ่มักเลยนะนี่อีหยังมันสิวะ มันจะติดตุดปูดอยู่อีหยังวะมันสิวะ
เอาเงินออกซะเอาผูกกับฝ่ายนี้
เอา
มันเปลือก มีปัญหาอีกนะกูดีเนาะ
มันจะอีหยังวะมันสิวะ พี่มาเอาเงินบาทพี่มะมาเอาเงินบาทกับลุงโซพี่มะ เอาเงินบาทกับลุงโซพี่มะ
ไปดิ
เอาไฟ
สีบัวสีบัว คำพูดสีบัว
มันจะอีหยังวะมาลุงตุงติงในแขน
จะมันเกิดสีบัว
อีหยังไงสิมาเอาไม้น้ำข่อยยังอีไร
มีแห้งลูก
เอออยู่ที่แห้งเลยพี่เด้อ
เจ็บจะแขนลูก เอานั่นแหละ
มัดดีๆดิ
บ่จะได้กันนี่กันหรอไปยัง
มันบ่เรื่องแขนแล้วนี่
เอาตัวนี้
เอา เดี๋ยวมัดแขนผู้นะ
บ่ใส่เงินก็ได้
มันสิว่าอีหยังวะ ไว้ใส่เงินให้มันดอก มันสิว่าอีหยังวะมาลุงตุงติงอยู่ แน่ เอา
ผมบ่เอาเฮ้ยเอา
บ่เอาก็พอมันเอาสิเป็นหยังเนาะ
เด้อเป็นคนดูใหญ่มากเป็นคนดีของพ่อของแม่เด้อ
สิไปคือลุงเลยไปซะ
อย่าสิคือลุงอ่ะ
พอเด้อเด้อ
บ่เจ็บบ่เป็นบ่สอบ่เด้อ
เอาไปพอจะเด้อ
พาพ่อพาแม่เจริญนำด้วยเด้อในคนทางหน้าอยู่ดีมีแห้ง
มันจะอีหยังวะงงมันจะ
โอ้ยมัดก่อนมัดก่อนมัดก่อน เป็นตะนักเนาะมาสิถือให้
ใจเด้อ
เอา มันจะอีหยังวะมันจะมาลุมผูกแขนอีหยังวะมันสิวะ
แห้งเด้อลูกเด้อ
ดึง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 
แขนจะเอานี้ติล่ะ
แบบมันงงใจแห้ง
บ่ไอ้กับผูกใบแสนตัวใบพันเกียร์ก็ดึงขึ้นมัน
เบิ่งมันสิออก อยู่ดีมีแห้ง
อ้าวอยู่กับแม่อยู่กับแม่
มาเต้
อ้าวพี่จะอุ้มมันนี่เอา อุ้มไทย
มึงลุมึงคอมัน
ยัง
ตา
ใช่เลยใช่เลย
บอเพื่อนเนาะ
โอ้ยมันดึงขาไปอย่างเงินนี่
อยากยืนขางผัวตี
โอ้เนาะ
ไม่เห็นน้องยืนจะได้ล่ะ
1 2 สาม หนึ่ง สอง สาม มาหน้า มาหน้า
เอา
บ่ได้เอิ้น อันนั้นเด้อ เป็นเทคนิคเอิ้นเด็กน้อย
เอาไปกินเค้กมัน เอากินเค้ก กินเค้ก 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 เอา
ขอบใจ
ปิดก่อนนะ ปวดแขนมากเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าร้านเขาปิดแล้ว ก็จะเปลี่ยนร้านใหม่ วันเกิดวันด้า
คนหลาย หมดหลายมื้อนี้ ทิมบ่นี่
ฮะ
อันนี้นี่ซื้อพิเศษ
อันนั้นทิมบ่
บอกว่าเอาเมือให้หมา
มาหยัง
เจียวน้ำ
ก็เจียวน้ำ
หมากูมักจ้ำแจ่ว มีผักนำอีกนะฮะ ยำสลัดมันก็มักๆ นะฮะ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้านะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ฝากติดตามเพลงใหม่แน่ บ๊ายบาย